Yes, I fine. Oh, yes, I'm fine.
I'm great.
No, I don't know, I don't know.
I'm so so.
I I I cannot speak English.
เออเอา
เฮ้ยอย่าหัวเราะสิ
I cannot speak.
ไหนตัวเดียวปรับตัวไหนหมด
แปลว่า
ฮะ
ฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้
เขาก็มาเนี่ย
เอ็กโคแรงไปป่ะ
ยังคือกันยังมันคือกันอันนี้ตัวอีกตัวนึง
สุดหรอ
นี่เบิ่งเบอร์มันอยู่เบิ่งเบอร์
สุดไปเลย สุดไปเลย สุดไปเลยสุดเหรอ อ่านางรำนะครับนางรำ นางรำกับนายรำเด้อมาเด้อ มา อย่ารอแค่มาลำนะคะมาช่วยกันที่หน้าลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชด้วย ภารกิจของเราแต่ละวันนะครับต้องออกมา คอยต้อนรับนะครับกลุ่ม เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่เดินทางหลั่งไหลเข้ามาที่ ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ
มันตั้งเป็นนะ
นะ
เลือกอะออกเลือกกระบอก
ไม่ใช่รอแค่เวลาลำนะครับถึงเวลาลำแล้วออกมา อันนี้ไม่เอานะครับต้องพัฒนาตัวเองด้วย
นางรำนี่สะเทือนนะ
อ่ะ
สะเทือนแล้วอยู่นั่นนะ
เอาไม้กวาดมากวาดหน่อยลูก มีแต่ทรายเต็มไปหมด
ไปหากกวาดเมื่อกี้นี้ ทรายเพราะว่ามัน
เกิบ
การรดน้ำต้นไม้นะคะรดตามวันเวลา
ให้คนฟัง อยู่ร้านอยู่ร้านค้าก็มีหลายอยู่เด้
เวลาที่เรากำหนดนะครับ ไม่เกินแปดโมงนะหลังจากลงไลฟ์สดแล้ว
ข้างหลังไปเอาไว้ข้างหลังไม่กวาด
นะให้ทุกคนมา
เปรี้ยวเปรี้ยว
แต่งตัวออกมานะ
หลังนี้ไม่กวาดอยู่นี่
แต่งตัวมาคอยต้อนรับกลุ่ม เอฟ ซี ที่จะเดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับ นะต้องมีแผนกต้อนรับอยู่หน้าลานนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ที่มาแต่ละท่านบางทีท่านอาจจะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ พอท่านมาครั้งแรก ครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องบอกนะครับท่านก็จะรู้ว่าการมาขอพรณลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ท่านต้องทำอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่ตามลำดับนะครับ หลังจากที่ท่านเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับสิ่งแรกที่ท่านต้องการก็คือการ ต้อนรับ จากเจ้าของพื้นที่
ตัวเนี้ย
ด้วยความสุภาพอ่อนโยน ไม่ใช่เดินถือกล้องเอามาส่องหน้าท่านขออนุญาตถ่ายนะคะขออนุญาตถ่ายนะครับ
แต่มันตากแดด
อย่างนี้เราต้องมาอันดับ หลังๆนะครับหลังจากที่เราเปิดใจคุยกับท่านแล้ว
ไอเนี่ยจะแตก
นะ เพราะ บางท่านท่านลงจากรถมาในกลุ่มอาจจะมีหลายท่านบางท่านก็อาจจะ ไม่คุ้นชินกับการถ่ายทำ YouTube เพราะว่าการถ่ายทอด YouTube มันจะไปทั่วโลก
กีวีมันขัดไอ้ขาวดำ
นะ การที่ เอฟ ซี เขาเดินทางเข้ามานะครับ
เอาถุงยางมา
ท่านต้องการสิ่งแรกคือการต้อนรับ
เอาถุงยางมา
ด้วยมิตรไมตรีด้วยน้ำใจ นะครับ ที่เรามีให้ ไม่ต้องอายการเคอะเขินนะ เราเก็บไว้ เราเดินทางเข้าไปหาท่านยกมือไหว้สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ อ่าวังองค์ปู่ปาริจิตนาคราชยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอ่า
เป็นไก่
หนึ่งสองสามทำอะไรบ้าง อ่า
เสียงที่ท่านได้ยินในขณะนี้
ถ้าเวลาเราเดินไปที่ไหนกันแล้วแต่นะครับ ถ้ามีการต้อนรับที่ดีนะครับ จากเจ้าของสถานที่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านก็จะเดินทางมาเยี่ยมเราอีกบ่อยๆ เผลอๆมาอาทิตย์ละครั้งด้วยซ้ำ นั่นคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นในอนาคต
ชยมงคล ของเมตตา ชินบัญชร
เวลามี เอฟ ซี มานะครับ จะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าเป็น ท่านสองท่านเดินทางมานะครับ นั่นคือมิตรนะครับ
คาถาบูชา
นั่นคือมิตรแท้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เราเป็นเจ้าของสถานที่อย่างน้อยเราต้องลุกนะครับ ถ้าเรานั่งอยู่เราต้องลุกขึ้นมา
ชัยยะ
นะ ถ้านั่งอยู่เราต้องลุกขึ้นมา
ชัยปริชัยปริ
นะ แสดงความนอบน้อมด้วยการยกมือไหว้
มันมีสูตร
นะ คนไทยเรานะครับ ถ้าเราเดินไปที่ไหนนะครับ แล้วมีการยกมือไหว้
สวดนโมเมนะสำคัญ
นะ ท่านก็จะอ่อนโยนนะครับ
หลวงปู่เทศบอกบทเนี่ย
น้อยมากนะครับ คนไทยเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ วัฒนธรรมไทยนะครับ เป็นวัฒนธรรมที่สวยงามนะครับ
เป็นบทสวดของพญานาค
นะ เขาเรียกว่า
เขากำลัง
เทศท่านเทศท่านท่านสุดตลอด
อะไร Smile Thailand ใช่ไหม
สยามไทย
นะ
สยามสมัย
สยามสมายใช่ไหมครับ ไปที่ไหนนะครับ ชาวต่างชาติที่เดินทางมานะครับ เขาจะ
คุณเนี่ยที่งามจังวะ
เลื่องลือไปทั่วโลก
มันใหญ่แน่
นะ วัฒนธรรม
เออดอก
รอยยิ้มของคนไทย
เสือมันบ่แน่นนี่
นะ ท่านจะมาจากที่ไหนในมุมโลกนะครับ
คอมัน
รอยยิ้มคนไทยนะครับ จะติดตาตึงใจนะครับ ชาวต่างชาติไปทั่วโลก คนไทยเราก็เหมือนกันนะครับ นะอย่างไทยบ้านนอกอย่าไปเอาเป็นตัวอย่างนะครับ ไทยบ้านนอกนะครับ ถ้าไม่มีงานลำก็จะวนนู่นนะนู่น
เลข
สงสัยตอนที่แกเป็นเด็ก หรือเป็นตอนเป็นวัยรุ่นนะ แกจะกินหัวปลาไหลซะส่วนใหญ่นะ
หมุนไว้คือเอียนเนี่ย
ตัวกระหางแกไม่ค่อยกินนะครับ ก็จะหัวมุดไปเรื่อยนะครับ
มาละพี่น้อง
อืม ไหลเป็นปลาไหลนะมาแล้วนู่น อ่า
ก้อนไงกรุ๊ปมาแล้ว
นะ อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างนะครับ กลางค่ำกลางคืนเขาหลับเขานอนในขี่รถออกจากนอกพื้นที่ โอ้ อ่า นะครับ
ไอ้กล้องไอ้กล้อง
วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ท่านเดินทางมาจากอุดรธานีนะครับตอนนี้กำลังแวะนะครับที่ร้านพี่อนุวัฒน์นะครับมิสเตอร์อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง ชาแนล นะครับกำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ ส่วนนางรำนะครับ ส่วนนางรำนะครับที่มีคิวรำนะครับก็ นะ ทุกคนมีคิวรำนะรู้เวลานะครับเราดูที่กลุ่มไลน์ YouTube นะครับ แต่การแต่งตัวนะครับการแต่งตัวหรือมามารอนะครับพวกเราต้อง นะถือเวลา ทำงานเป็นหลักนะครับแปดโมงเราต้องออกมาแล้วนะครับจะรำเก้าโมงหรือเก้าโมงครึ่งนะพวกเราก็ต้องออกมานะครับ นะ ส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่ทางบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับของลุงพลป้าแตนนะครับที่เราจะทำกิจกรรมช่วงบ่ายนะครับ หลังเที่ยงนะครับให้ทุกคนนะครับเตรียมพร้อมนะครับ หลังจาก ช่วงเที่ยงไปแล้วนะครับพักดื่มน้ำปัสสาวะเสร็จแล้วแล้วก็ ไปทำกิจกรรม นะ ช่วยลุงช่วยป้านะครับ หารายได้เพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่อง นะเราอยากเห็นความสวยงามในพื้นที่ เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้ง นะ
รู้มา
ถ้ามีโครงการดีๆที่เราจะสร้างสรรค์ทำเพื่อสังคมนะ สังคมเล็กๆที่เราอยู่ด้วยกัน
เพราะว่ามันกับแก้ได้เลย
นะ จะเป็นพลังและก็เป็นตัวอย่างให้กับ กลุ่มพลังมดอีกทั่วฟ้าเมืองไทย นะครับ
ต่อไปก็เปิดร้านไก่ย่างนะคุณ
อืม
ไก่ย่างลุงพลป้าแตน
เขาว่ามันกระปลอมได้เลย เพราะมันกับแก้อะไร
ไม่ต้องมาครับใส่หัวไป
เอาแล้วเอาแล้ว งานเข้าลุงพันอีกแล้วนะคะ
ขอบคุณนวเทานะครับคุณนวเทานะครับที่มอบชุดนี้ให้กับ ลุงพันธ์ไทยบ้านนอกนะครับ เอฟ ซี นวเทานะครับคุณนวเทา ผมพูดถูกไหมครับ พี่กรนวเทานั่นไงเห็นไหมผมแสดงว่าผมดูช่องคุณนะนี่ โอ้ เมื่อกี้ก็เปิดเพลงไทยบ้านนอกไปเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะกด unsub แล้ว อืม
เปิดเพลงจนจบเจ้าของเพลงยังบ่สอดมาอยู่
โอ้ยอย่าไปชงน้ำแบบนั้นนะ ต้มน้อยน้ำน่ะ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ซีบัคคอนนะ ลุงพันธ์ไทยบ้านนอก อืม
ใส่จากสองซองก็ดีหมด
ไม่ต้องถ่ายทอดลง YouTube เด้อเนี่ยชงน้ำเย็นเนี่ยเด้อ
น้ำธรรมดา เอาที่สะดวกตัว
นะ
ใช้ได้ทุก
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ การชงกาแฟด้วยน้ำเย็นนะครับ
น้ำธรรมดาครับ
นะเออน้ำธรรมดานี่แหละกับน้ำเย็นนี่แหละ นะ
โอ้เข้มข้นอย่าบอกใคร
อยากให้ฮ้อนบ่ เอาไปไว้มองเครื่องรถยนต์
ก็ตั้งไว้อยู่
มองเครื่องรถยนต์เลยขี่ไปน้อยเดียวเนี่ยเดือดเลย
โอ้ยนี่ก็สุดยอดแล้วมาตรฐานแก้วขอบคุณครับ
โอ้ย
เอาเราสเต็ป
ก็ดีเลย เอาของกันได้นั่นน่ะ